ครับวันนี้เจ้าคุณแม่ก็ทำหมกหัวปลี แต่อันนี้ทำเป็นหมกใบตองนะครับ อันนี้มีออเดอร์สั่งเข้ามา อันนี้ออเดอร์เยอะครับ หมกหัวปลีห่อละ30 บาทนะครับ มีไก่เหลือๆเดี๋ยวเราผัดกะเพราดีกว่าครับ ง่ายๆครับ ครับเหมือนเดิมกะเพราพริกกระเทียม แล้วก็ตำครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยครับ ใส่น้ำมันเสร็จก็พริกกระเทียมที่โขลกไว้ครับ ครับพอผัดเริ่มหอมก็ใส่ไก่ครับ ครับพอไก่เริ่มสุกก็ปรุงรสครับ รสดี น้ำมันหอยครับ ครับปรุงรสเสร็จไก่สุกสุดท้ายก็กะเพราครับ ครับเรียบร้อยครับกะเพราไก่ สไตล์สรรหาแต่แดกครับง่ายๆครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวทานกับหมกหัวปลีครับเดี๋ยวยอดนักเลงสักห่อหนึ่งน่าจะได้อยู่ครับ ครับแล้วก็เราจะทานคู่กับหมกหัวปลีใส่ไก่นะครับ วันนี้2เมนูง่ายๆครับ ส่วนสูตรหมกหัวปลีก็เคยทำไว้ข้างต้นแล้วครับ ลองทำตามดูนะครับ